สวัสดีครับ ผมนะครับแจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขาย Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้ครับ แจ็คมีรถแต่งหล่อๆอีกหนึ่งคัน เป็นรุ่น Everest Titanium Plus 4x4 สงวนราคาอยู่ที่ 1,912,000 แต่ราคานี้แจ็คไม่ขายนะครับ แจ็คขายเพียงราคา 1,899,000 เท่านั้นนะครับ วันนี้มาดูครับว่าคันนี้แจ็คแต่งชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้า ลูกค้าพอเห็นแล้วเนี่ยเฮ้ยชุดแต่งนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะ ดูแล้วมันมองดูผ่านๆแล้วดูมีเสน่ห์นะครับ คันนี้เป็นชุดแต่ง Wild นะครับ ชุดแต่ง Wild เนี่ยก็สเกิร์ตหน้าของเขาเนี่ยก็จะทำแต่งออกมาดูเป็นเรียบหรู ดูแบบ VIP หรูๆเลย คันนี้ถ้ามองว่าวิกเตอร์ไม่ใช่สไตล์ของลูกค้าและลองเปลี่ยนมาดูเป็นชุดแต่งนี้ ผมว่าก็หล่อลงตัวเหมือนกันนะครับ กระจังหน้าครับยังคงเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ Ford เรา Ford FORD นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยดูมีมิติขึ้นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าถามว่าอยากได้ตรงนี้เป็นสีดำเงา สีด้าน สีแดง สีขาวหรือตัดขอบเนี่ยแจ็คทำให้ลูกค้าได้หมดนะครับ เพียงแค่ลูกค้าบอกนะครับ ตรงไฟ 3 จุดตรงนี้ก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มบอกแจ็คได้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวไทเทเนียม 4x4 นะครับ ไฟหน้า Matrix LED ไฟหน้าตัวนี้ดีอย่างไรนะครับแจ็คจะบอกข้อมูลเบื้องต้นให้ลูกค้าฟังนะครับ ไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟที่เวลาเราขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยเกินความเร็ว 40 เนี่ยเขาก็จะเลี้ยวตามโค้งให้เรานะครับ แต่ถ้าถามว่า แล้วถ้าใช้ความเร็วไม่ถึง 40 ล่ะ เราก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยเหมือนกันเขาจะช่วยเปิดให้ ถ้าหักด้านซ้าย ด้านซ้ายติด หักด้านขวา ด้านขวาติด เป็นช่วยในขณะเลี้ยวเนาะต้องหักพวงมาลัย ไฟหน้าตัวนี้นะครับ คุณสมบัติเขาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราใช้ความเร็วเนี่ย ไฟเขาจะเพิ่มความเข้มของแสงให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ในขณะถ้าข้างหน้าเนี่ยถนนข้างหน้ามืดหมดเลย เขาก็จะมีไฟดวงเล็กดวงนี้ครับช่วยส่องแสงสว่างให้ทางด้านข้าง ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แต่เงื่อนไขของเขาเนี่ยคือต้องไม่มีรถอยู่ข้างหน้า แต่ถ้ามีรถเขาจะดับให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเฉพาะตัวท็อปที่เป็นตัว 4x4 ที่จะมีมาให้จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างเนี่ยรัดด้วย แม็กแบน AA นะครับ แล้วก็เป็นลวดลายแบบนี้ ทำให้ดูสวยมีมิติเนาะรัดด้วยยาง Toyo RT 275 55 20 เป็นยาง RT ก็ ยางนี้ลูกค้าเน้นลุยนะครับ เอาไปเข้าป่าก็จะลุยได้สบาย แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบ นุ่มเงียบนิดนึงก็จะเป็นแนะนำเป็นตัว Toyo AT อันนี้ดอกเขาก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามทำให้ตัวรถดูมีมิติ และก็ดุดันยิ่งขึ้นนะครับ สีดำคันนี้เน้นแต่งสีดำทั้งคันเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในรุ่น Titanium Plus ของเราเนี่ยตรงกระจกข้างตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็คิ้วขอบกระจกเนี่ยก็จะเป็นโครเมียม ราวหลังคาก็จะเป็นโครเมียม คันนี้ครับ wrap ทุกจุดที่เป็นสีดำ wrap ทุกจุดจริงๆนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุ ออกมาในโทนดำทั้งหมด ขนาดบันไดข้างยัง wrap เลย บันไดข้างเราก็ wrap นะครับ จัดได้คำเดียวว่าสีดำแต่ว่าลูกค้าที่ไม่ wrap ตรงนี้เขาบอกว่าอยากให้มันดูตัดอะไรนิดนึง ก็เลยตรงนี้ทิ้งไว้ไม่ได้ wrap ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังของชุดแต่ง Wild กัน ด้านหลังของชุดแต่ง Wild นะครับ ดูมองไปเผินๆแล้วเนี่ย เหมือนของ BM นะ น่าจะตัว X7 อ่ะ คล้ายๆของ BM เลยนะ แต่ว่าชุดแต่งนี้ทำออกมาก็จะเป็นของชุดแต่ง Wild นะครับ ดูเต็มดูหล่อดูใหญ่ดูบึกบึนนะครับ สวยมากส่วนตัวผมมองเองผมว่าผมยังชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดออปชันของตัวไทเทเนียมให้ดูนะครับ อันนี้ออปชันตรงนี้ก็จะมีให้ตั้งแต่ตัวไทเทเนียมพัทขับ 2 ขยับขึ้นไปจนตัว ไทเทเนียมพัทขับ 4 แล้วก็เป็น Everest Wildtrak นะครับเบาะข้างหลังครับ ปรับไฟฟ้า เนี่ยครับเบาะข้างหลังปรับไฟฟ้าสะดวกสบายครับในรุ่น Everest เนาะแล้วก็พับไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยภายในเขาจะเป็นสีดำทั้งคันอยู่แล้วเนาะก็ชุดแต่งเนี่ยก็ดู หล่อลงตัวกับรถคันนี้มากผมยังชอบเลยถ้ามีตังค์นะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งว่าจะจัดสักคันหนึ่งเนาะอยากได้เหมือนกันแต่ว่าโหย ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับสำหรับรถยนต์ Ford นะครับก็หากลูกค้าท่านใดสนใจรถแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะครับหรือว่าไปดูในช่อง YouTube ผมเนี่ยแจ็คแป๊บเดียวขายฟอร์ดดูได้เลยครับว่าชอบเป็นแต่งแบบคันไหนดู reference ได้เลยเพราะว่าผมมีลงคลิปไว้ค่อนข้างเยอะนะครับฝากช่องทาง YouTube ไว้หน่อยครับแจ็คแป๊บเดียวเว้นวรรคขายฟอร์ดนะครับก็จะเจอหน้าใส่แว่นอ้วนๆแบบผมเนี่ยนะครับหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ 094-402-4441 แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ